สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะนะคะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติค่ะก่อนอื่นจะขอแนะนำโรงเรียนของเราก่อนนะคะโรงเรียนเราตั้งอยู่เลขที่ เก้าสองศูนย์ ถึง เก้าสองสอง ถนนพหลโยธินติดกรมการขนส่งทางบกค่ะมีรถผ่านมากมายนะคะมีที่จอดรถสะดวกค่ะเอาละค่ะโรงเรียนของเราเปิดมาเป็นเวลาถึง สามสิบแปด ปีแล้วนะคะ มีสอนทุกอย่างตั้งแต่เบเกอรี่พื้นฐานไปจนกระทั่งถึงระดับโรงแรมนะคะคุณผู้ชมสามารถเลือกได้หลากหลายเลยหรือมีระยะสั้นตัวต่อตัวก็มีเมื่อเรียนจบก็มีใบประกาศรับรองโดยกระทรวงศึกษาถ้าครบชั่วโมงนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็มีสูตรเพื่อสุขภาพมาฝากค่ะก็คือคัพเค้กฟักทองนะคะจากนั้นเราก็เอาแป้งเค้กตาริบบิ้นเนี่ยมาร่อนค่ะ รวมกับผงฟูนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบกรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปตีน้ำตาลฟักทองน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บก่อนนะคะ หลังจากตีเสร็จเรียบร้อยก็ต้องคนนะคะคนให้เข้ากันด้วยพายางจากนั้นก็ตักหยอดใส่ถ้วยค่ะคือหยอดเต็มถ้วยค่ะ จากนั้นเราก็แต่งหน้าค่ะเราอยากจะแต่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าหรือว่าช็อกโกแลตก็เลือกเอานะคะคุณผู้ชมคะเค้กฟักทองของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะคัพเค้กฟักทองค่ะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะมีสุขภาพดีนะคะเรามีสูตรสุขภาพไว้ให้คุณเลือกหลากหลายเลยนะคะเค้กฟักทองเค้กแคนตาลูปเค้กเผือกเค้กมันม่วงนะคะหรือว่าเค้กแครอทเค้กลูกพรุนแอปเปิ้ลหรือใครที่อยากจะเรียนเป็นสูตรคลีนนะคะจะเป็นบราวนี่ขนมปัง เค้กอะไรอย่างนี้เราก็มีสอนนะคะสูตรคลีนก็จะไม่หวานแล้วก็ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยขณะนี้จะมีสูตรมากมายที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุกกี้ไร้แป้ง จะมีคุกกี้ไร้แป้งธัญพืชคุกกี้ไร้แป้งเม็ดมะม่วงลูกเกดเอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าใครมีปัญหาอะไร หรืออยากเรียนอะไรปรึกษานะคะโทรมาหาอาจารย์ไพเราะวิทูกิจชาได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก เก้า สี่ ห้า หก ห้า ค่ะหรือ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก เก้า สอง ถึง เก้า สาม ถ้าอยากดูรายละเอียดมากกว่านี้ก็ดูในเว็บไซต์นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้เวลาของโรงเรียนของนานาชาติก็หมดลงแล้วนะคะอาจารย์ไพเราะขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ
ขอขอบคุณ แป้งเค้กตราริบบิ้น แป้งขนมปังตรายานอวกาศ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งอเนกประสงค์ตรากบ